สวัสดีครับ ใครร้องได้ ช่วยร้องด้วยนะครับ
ฉันบอกนะครับ มันไม่มีสนามแม้เล็กสักเงาแต่ทำไมบางคนที่คอยดึงดูดเข้าหากัน
หรือวงโคจรมนุษย์แท้จริงไม่มีคนที่ดูจะเข้ากันดีก็อย่างไรเพราะใจกัน
สังเกตมานานสมมติฐานก็มากมี แต่มันก็ไม่สัมพันธ์กับทฤษฎีใดๆที่เคยรู้มามากมายและนี่คือความลับที่ฉันนั้นต้องพบใช่ไหม
ความรักอาจเป็นเรื่องลึกลับที่ไม่มีใครเข้าใจอาจเป็นปริศนาที่ไม่มีวิธีไขอาจเป็นฉันที่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันเขินจนหน้าแดง ความรักอาจมีแรงบันดาลให้ที่ฉันนั้นเต้นแรงอาจเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีรูปแบบและฉันเองก็ทำจนไม่มีทางได้เข้าใจจนได้พบ เธอ สุดท้ายจะเสียที่ใครว่าสูงเกินไปกับรูปร่างไม่สูงเท่าไรจะเทียบกับแรงใจของเราทุกคนนั้นว่ามันไม่ไว้ลง แต่ที่รู้สึกว่ารู้ว่าเราเป็นเช่นไร สังเกต
เก่งมากเก่งมาก
ว้าว โอ้โห
สวัสดีกันไหมสวัสดีสวัสดี
วันนี้คนเยอะเกินไปเหรอพี่ผม ค่อนข้างเฉินนิดนึง
สวัสดีสวัสดีก่อนไหม
มา ทักทายกันหน่อยดีกว่า
อ่า
มา หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนัทนะครับผม
สวัสดีครับผมครับ ก็วันนี้คนเยอะมากเลยโอ้ my god
สวัสดีชั้นบนด้วยนะครับผม วันนี้มารอกันตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย ตั้งแต่เมื่อวาน อีกแล้วแอบเข้าห้างมาอีกแล้วใช่ไหม ทำไมทำแบบนี้
ดีดีดีไอ้ นัทดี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 
อ๋อล้อเล่นล้อเล่น
ดีดีดี
ล้อเล่นล้อเล่น
โอ้โห
โหมารอเยอะขนาดนี้
เรียกว่าคิดถึงทุกคนมากถึงจะเจอกันเมื่อวานบางคน
ใช่ไหนใครไปดูเมื่อวานบ้างครับผม โห เผื่อคนไม่รู้เมื่อวานเราไปแบบ วันนี้ก็มาหาทุกคนเหมือนเดิมคิดถึงกันไหม คิดถึงเหมือนกันนะครับผม แต่ มาทั้งทีจะมาเพลงเดียวได้ไงพี่ Hong
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหม
แต่เพลงต่อไปเนี่ย ไม่มีผม
อ้าว ใช่ไม่มี Hong มีผมคนเดียวครับผม
ทุกคน enjoy กับนัทไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต
ให้ Hong ไปพักก่อนดีกว่า ใช่ไหม
เอ้ยได้ใช่ป่ะได้ใช่ป่ะ
ได้คุณลงไปก่อนก็ได้เดี๋ยว
เคยร้องเพลงคนเดียวปะ
อุ้ยสบายมาก
ได้นะได้นะ
ได้ครับพี่ได้
โอเค ฝากนัดด้วยนะครับทุกคนโอ้โห
โถไอตี
คิดถึงเธอคนเดียวแค่นั้น เหมือนว่าโลกของฉันมีแค่เรา เหมือนว่าฉันไม่คิดจะลืมเรื่องเก่า เหมือนเราไม่มีเธอก็มีแต่ความเหงา พร้อมกัน เดินทางไปเท่าไรก็ยังที่เก่าใจมันไม่เคยเป็นภาพเราฉันทำได้เพียงมองแค่ดาวดวงเดิมคิดถึงวันดีๆที่มีเธอคนเดิมลองเปิดใจเท่าไรก็เป็นอย่างเก่าใจมันไม่เคย
เพลงต่อเลยยังครับผม พี่ Hong พร้อมยังครับผม
พร้อมแล้วครับ
อุ้ย งั้นผมไม่รอช้าละเดี๋ยวให้เวทีเขาเลยดีกว่าครับผม
โย ผมเป็นแรปเปอร์เนาะ ช่วยร้องด้วยได้ไหม ได้นะ ถ้าผมพูดแบบ living the best ทุกคนร้อง life ได้ไหม ลองดูนะ ได้นะ
Living the best. Raise your glass up in the sky. Living the best. อย่ากังวลไม่ว่าเรื่องใดอยู่กับช่วงเวลาที่แสนจะพิเศษและมันก็แสนจะ perfect. Living is the best. มาใช้เวลาตอนนี้ไปด้วยกัน No need to อธิบายว่าเธอจุกใจกับอะไรช่วงนี้ ไม่เห็นต้องมีชีวิตสวยงามเหมือนกับคนที่อยู่ในทีวี Don't let it bring you down. มองไปรอบๆเพียงแค่ look around. The sun's still rising, the moon's still shining, and we keep grinding, enjoy everything, yeah. แค่ถึงเวลาแล้วมันกำลังดี เรื่องที่เอาไว้ก่อนไม่ใช่ตอนนี้ ขอให้มันสนุกแบบ fancy. Then we move like one two three แล้วก็ถึงเวลาจะ pop some champagne. Turn the volume up แค่อยากจะฟังเพลง All the ladies move แบบเป็นกันเอง ช่วยกัน Living the best. Raise your glass up in the sky. Living the best. อย่ากังวลไม่ว่าเรื่องใด
หนุ่มตีทรงผมวันชิชิ
ใส่ส่งม่อนชีชีใส่ เอามาแล้วครับ
โอ้ยเพลงนี้เพลงนี้เอ้ยเพลงนี้เพลงนี้
ผมว่าเพลงนี้ทุกคนน่าจะรู้จักและร้องได้
อ่า
แต่ถ้าร้องไม่ได้นี่
งอนนะงอน
งอน เพราะว่าวันนี้เราจะมาจีบทุกคนครับผม
เอ้ยโอ้ยโอ้ยมีท่าเต้นด้วยเหรอเพลงเนี้ย
มีท่าเต้นด้วย มีอาการทุกทีที่ได้เจอเพ้อคิดถึงทุกทีที่ไม่เจอ
แต่เธอคนเดียวที่มาทำให้ใจฉันพาละเมอแบบนี้คือ you know
แค่ได้มองก็รู้ใจสั่น นี่เรื่องจริงไหมฉันไม่ฝัน
Cause of your eyes มันทำให้ใจฉันแล้วหมดแล้ว
City in my heart เธอเท่านั้นที่ยังประกาศว่าเป็นมาตัวเองแต่ยังมีคำถามที่จะต้อง
ยังไม่มีใครใช่เปล่าจะทำให้เธอมาหยุดหายใจ Baby
จีบได้ไหม ได้หรือเปล่า อนุญาตใช่หรือเปล่า อยากจีบเธอเดี๋ยวนี้เดียวใครอยากไป พร้อมกัน
Hurry hurry up ถึงเวลาที่ฉันจะดับเครื่องยนต์คนที่เล็งเธอไว้บอกเลยว่าฉันไม่สนเพราะคนของใจคือเธอยังไงจะไม่ยอมให้เธอมาแซงแรงแค่ไหนก็ไม่มีแทรก
ให้โอกาสฉันก็จากนี้จะพยายามให้สุดชีวิต ไม่ได้อยากให้ใครมาเติมเธอให้ฉันนั้นได้เป็นแฟนของเธอ
City in my heart เธอเท่านั้นที่ยังต้องการว่าเป็นมาผู้เอกแต่ยังมีคำถามที่คำตอบมันคืออะไรไม่รู้
พร้อมกันนะ ได้ไหม ชอบเธอได้หรือเปล่า ยังไม่มีใครใช่เปล่าจะทำให้แทบจะหยุดหายใจ Oh baby จีบได้ไหม ได้หรือเปล่า อนุญาตใช่หรือเปล่า อยากจีบเธอเดี๋ยวนี้เลยจีบได้ไหม ชอบเธอได้หรือเปล่า ยังไม่มีใครใช่เปล่าจะทำให้แทบจะหยุดหายใจ Oh baby จีบได้ไหม ได้หรือเปล่า อนุญาตใช่หรือเปล่า อยากจีบเธอ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เป็นเลโก้เดี๋ยวนี้เป็นเลโก้
ใครอยากไป Na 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 อยากจีบเธอเดี๋ยวนี้เดี๋ยวใครแย่งไป
ชอบมากขอเสียงดังคู่กัน
ชอบ